Refresh เป็นน้ำผสมคาเฟอีนกับคาเทชินในอัตราส่วนที่พอเหมาะ คือมีการลดไขมันลดคอเลสเตอรอลลดน้ำตาล ต่อต้านมูลศิระลดความชราด้วย ผมธนาวุฒินะครับเป็น MD บริษัท ไอทริป ธุรกิจคือเป็นน้ำสดชื่นที่ความสดชื่นแต่ไม่เสพติด Refresh เป็นน้ำผสมคาเฟอีนกับคาเทชินในอัตราส่วนที่พอเหมาะ ก็เป็นน้ำขวดนะฮะน้ำดื่ม คือมันเป็นน้ำบริสุทธิ์เลย แล้วก็ผสมสารคาเฟอีนกับคาเทชิน ซึ่งคาเฟอีนมีประโยชน์คือว่าทำให้เราสดชื่นกระปรี้กระเปร่า แก้ง่วงทำให้มีพลังที่จะทำงานได้นานกว่าปกติ แต่คาเฟอีนถ้าเรารับประทานไปถึง 400 มิลลิลิตรต่อวันเนี่ยระยะเวลาหนึ่งก็จะเกิดการเสพติดขึ้นอยู่กับร่างกายแต่ละคน คือมีการลดไขมันลดคอเลสเตอรอลลดน้ำตาล ต่อต้านมูลศิระแล้วก็ลดความชราด้วยเนี่ยเป็นสาเหตุที่ผมทำตัวนี้ขึ้นมา เพื่อที่ให้คนไทยเรามีความสดชื่นแต่ไม่เสพติด ตลาดน้ำดื่มในประเทศไทยนี่ประมาณ 2,400 ล้านบาท ซึ่งถ้าตัวนี้มาเนี่ยก็จะแชร์ในปีแรกนี้ประมาณ 50 ล้านกว่าบาทได้ครับ ความจริงกรมส่งเสริมนี่ผมเข้ามาตั้งนานตั้งแต่ NEC แล้วที่จุฬาแล้วก็มีหลายโครงการของกรมส่งเสริมผมเข้ามาตลอดเลย ซึ่งเป็นประโยชน์ที่เราได้รู้จักผู้ประกอบการในธุรกิจเกษตรด้วยกัน แล้วก็รู้จักเพื่อนๆมี connection แล้วก็ทางกรมก็ได้แนะนำอย่างอื่นที่จะเป็นประโยชน์ต่อการเริ่มธุรกิจให้กับเรา แล้วก็เพื่อนๆได้เยอะเลยครับ ก็จะทำผลิตภัณฑ์เป็นน้ำสดชื่นให้ได้สำเร็จ แล้วก็มาทำตลาดในเมืองไทยเซลล์ MV ในภูมิภาคนี้แล้วก็กระจายไปทั่วโลกเลยครับ ของผมนี่ทำจากใบชา ซึ่งผลิตจากทางเหนือของประเทศ ปลูกโดยใช้ระบบเกษตรอินทรีย์ซึ่งเป็น partner กัน ซึ่งก็จะอยู่ใน BCG ด้วยครับ แล้วทางขวดของน้ำที่ผมใช้เนี่ยก็เป็นน้ำที่สามารถย่อยสลายได้ไม่เป็นมลภาวะครับ ครับจะขอชวนนักธุรกิจเป็น SME หรือว่าเป็นสตาร์ทอัพซึ่งทำธุรกิจอยู่แล้วเนี่ยมาเข้าโครงการของทางกรมส่งเสริม เพื่อที่จะสามารถต่อยอดธุรกิจแล้วมี connection มาช่วยในธุรกิจได้ครับ ขอฝากบริษัทไอทริปไว้ใน Refresh ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยครับ